สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ ช่อง YouTube ดีๆ ที่มีมากกว่าเกมนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ Welcome Welcome นะครับ วันนี้มาเล่นเกม My Singing Monster กันต่อนะครับ ผมอยู่ที่เกาะแอมเบอร์นะครับ ตอนนี้จำนวนเบ็ดของเกาะแอมเบอร์นะครับ อยู่ที่ สี่สิบ นะครับ ใช้ไป สามสิบแปด นะครับ วางสองที่ วางสองที่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการ อีโว ที่ยาวนานมากๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Amber นะครับ ตอนนี้ Common อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ทับ สามสิบเอ็ด นะครับ Rare สาม Epic ยังไม่ได้นะครับ ซีซั่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตัวที่น้อง monster ที่บอแบมบอมแวมอยู่ครับ มีนี่นะโบสกัดครับ น้องช้างนะครับ น้องช้างนิวนะครับ นี่เรพาทิโลนะครับ ตัวนี้ตัวคล้ายๆตัวนี้นะ คล้ายๆตัวนิ่มนะครับ แต่ตัวนิ่มเขาจะม้วนๆมาทางฝั่งนี้ครับ อันนี้เขาจะเหงียนๆนะครับ ก็เหลืออีกสิบห้าวันนะครับ อีกสิบห้าวันในการป้อนไข่นะครับ ถือว่ายังมีเวลาอยู่นะ เพราะสิบห้าวันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ รอบหนึ่งก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้เรามีภารกิจรับน้องใหม่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าผม อีโว เหมือนเดิมเลยครับ อีโว หกธง แล้ว แล้วเป็นหกธง หกธงสามรอบนะครับ เป็นหกธงสามรอบ ก็พอตกมาหกธงแล้ว ผมกด อีโว ไป เขาก็บอกว่าไม่ติด กด อีโว ไปอีกรอบหนึ่งบอกไม่ติด กดอีก อีกรอบหนึ่งบอกไม่ติด อันนี้คือรอบที่สี่นะครับ รอบที่สี่ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปสปินก่อน คือตอนแรกคิดว่าผมเข้าใจนะครับ ผมเข้าใจว่า เมื่อธงตกแล้วเนี่ย เราสามารถ อีโว ขึ้นได้เลย สรุปแล้วไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆดูว่ากุญแจผมตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ คือใช้ไปแบบรอบละสี่ รอบละสี่ รอบละสี่อ่ะ แล้วตั้งแต่ปลดธงช่วงแรกๆอ่ะ ตัวนี้ถือว่าใช้กุญแจไปเกือบสามสิบกุญแจนะ เยอะมากเลยนะครับ ตัวโน้ต ตัวโน้ตใช้แค่สองนะครับ เนี่ยทีละสอง ทีละสอง แต่ก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ตัวกุญแจเนี่ยใช้ประมาณเกือบสามสิบนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล สี่สิบสี่ นะครับ การเงินอยู่ที่ ห้าสิบแปด ล้านนะครับ เพชร สองร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ขนมอยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ ตอนนี้จำนวนเบ็ด <coughs> แน่น เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คก่อน เดี๋ยวต้องเอาน้องเก็บเข้าไปก่อนนะครับ เก็บได้อยู่ ตอนนี้มีอะไรน่าเก็บนะครับ ตอนนี้มีอะไรน่าเก็บอ่ะ จะได้แบบ เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้นะครับ เห็นปะเต็ม เต็มก็ต้อง เอามาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับอัพไป เดี๋ยวเราไปรับน้องอีโวกันนะครับ ที่เกาะแอมเบอร์นะครับ รอบนี้ โอ้ยกว่าจะผ่าน คือไม่คิด คือผมไม่คิดเลยว่ากุญแจจะสำคัญขนาดนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ ใครมีกุญแจเหลือๆที่ส่งมาให้ผมบ้างนะครับ ใช้เยอะมากเลยนะครับ แล้วกว่าจะอีโวขึ้น rare ขึ้น epic เต็มเกาะแอมเบอร์ที่ผมว่าต้องใช้ น่าจะหลายหลายเลยอะหลายกุญแจเลยนะครับ อัพไป กระเทาะฟังนิดนึงนะครับ จัวจัวจัว เป็นน้องหกธงอีกแล้ว โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่าแบบ ตกสี่ธงมาแล้วจะได้เลย สรุปแล้วต้องมาหกธงอีกแล้วนะครับ หกธงสามรอบสี่รอบ โอ้โห บน บน เออ เฮ้ย แต่เขาเหมือน แผง แผงเขาเหมือนงูเนาะ เป็นน้องแรน้องแรปเตอร์นะครับ rare อินซิซอร์นะครับ กลายเป็นแรปเตอร์งูเห่าไปแล้วตอนนี้ แผงเขาเหมือนแบบงู งูเห่างูจงอางแล้วเขาเหมือนแบบมีแผงคอนะครับ นะครับ เนี่ยเป็นธงเป็นใช้แค่ element สี่ element เองนะครับ ใบไม้น้ำ หิมะไฟนะครับ แต่ตกมาหกนะครับ รอบแรก รอบแรกตกมาก่อน รอบสองก็ตกมาอีกนะครับ รอบสามไม่ติด รอบสี่ โอ้โห หุย หุย แล้วตัวเบลเลอร์เลยอะ วันนี้แบบ อันนี้แบบชัดเจนเลยนะ ชัดเจนว่าแบบใหญ่ เนี่ยเพื่อนๆ ขยับน้องปองปิงออกได้ไหม มาอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย เขาใหญ่ เขาใหญ่ด้วยแผงคอนะครับ ตัวน้องของ น้องอิซูซอปกติน้องแรปเตอร์ปกตินะครับเขาจะเป็นออกสีขาวแล้วก็จะเป็นแบบ ตัวตัวคีบฟ้าด้านหน้าคล้ายๆเป็นตัวแมงกวางนะครับแล้วก็หน้าตาคล้ายๆแรปเตอร์เลยนะ นะครับ แต่ตัวของน้องแรอิซูซอนะครับออกเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็มีแผงคอ กัดเก่งๆเหมือนกันครับเนี่ยแต่เหมือนงูนะเหมือนงูเห่างูจงอางผมว่าน่าจะเป็นงูจงอางมากกว่านะลักษณะนี้นะครับเออคือแบบน่ากลัวเลยอะ โอ้โห โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวผมต้องทำการขยายแล้ว เพราะตอนนี้ตอนนี้โรงแรมเต็มไปแล้วนะครับเนี่ยโรงแรมเต็มไปแล้วไม่สามารถขยายได้แล้วครับต่อไปคือการขยายปราสาทแล้ว เนี่ยพอเวลาเราจะอีโวอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยเห็นปะ ไม่ต้องใช้ครับ ผมอีโวเผื่อติดทำไง <laughs> สวยเลยนะ นี่เนี่ยแต่เขาบอกอันเนี้ยอันเนี้ยไม่เราไม่สามารถ อ๋อเราต้องอัปเกรดกันเหรอ โอ้มันต้องอัปเกรดด้วยนะครับ อ๋อนี่ไงอัปเกรด ถ้าเราอัปเกรดเราจะสามารถอัพขึ้นน่าจะอัพขึ้นตัวของ Epic ได้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวค่อย ค่อยมาตามกันสำหรับการเรื่องการอัปเกรดเกาะเอมเบอร์นะครับ เมื่อกี้ผมจะกดไอ้นี้ให้ดูกดตัวปราสาท ตอนนี้ต้องใช้หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมรอให้ลดราคาครับตอนนี้ผมมีอยู่ตัวโน้นอยู่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ อัปเกรดหนึ่งร้อยสิบห้านะครับต้องอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งเพราะเต็มไปแล้วนะครับตอนนี้สี่สิบถือว่าไม่เยอะนะเพราะตัวปกติต้องเป็นร้อยนะครับ โอ้ ถือว่าประสบความสำเร็จไหมแต่ก็ถือว่าได้ยากนะครับสำหรับการอีโวรอบนี้ครับน้องแรอีซีซอนะครับ โอ้ แต่สวยนะ เพื่อนๆได้กันหรือยังเอ่ย ใครได้แล้วก็มาคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการรับน้องมอนสเตอร์ใน My Singing Monster นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ